Branded Residence ในเครือบันยันกรุ๊ปเชนโรงแรมระดับโลกแห่งแรกในพัทยา ออกแบบโดยบริษัท Tandem Architects ด้วยคอนเซปต์ Timeless Yet Modern ผสมผสานความหรูหราและทันสมัยพร้อมรางวัลการันตีระดับโลกมากมาย บนทำเลใกล้หาดจอมเทียนเพียงแค่ 200 เมตร พร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางเยอะถึง 7 ชั้น และห้องพักที่take view ทะเลหาดจอมเทียนได้ทุกยูนิต วันนี้กิฟและ CONDONAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ Skypark Lucean Jomtien Pattaya จากบริษัท Lunique Real Estate จำกัดค่ะสำหรับตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการ Branded Residence Condominium ที่ร่วมกันกับบันยันกรุ๊ปค่ะเป็นเชนโรงแรมระดับโลก แห่งแรกและแห่งเดียวในพัทยา ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการอาคารสูง 3 อาคารนะคะพัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการเกือบๆ 10 ไร่ ในเฟสแรกเขาจะเริ่มพัฒนาตัว Tower A และ Tower B ก่อนค่ะ ซึ่ง Tower A เนี่ยมีความสูงถึง 60 ชั้น เป็นอาคารที่สูงที่สุดบนหาดจอมเทียนณปัจจุบันนะคะ และตัว Tower B จะมีความสูงที่ 31 ชั้น ในขณะที่ยังได้วิวของตัวหาดจอมเทียนและเมืองพัทยาที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะจำนวนยูนิตพักอาศัยในส่วนของเฟสแรกจะอยู่ที่ 896 ยูนิต พร้อมกับอาคารพาณิชย์อีก 3 ยูนิต และมาพร้อมกับที่จอดรถ 32% ไม่รวมจอดซ้อนคันค่ะ ส่วนรูปแบบห้องของโครงการนี้จะมีตั้งแต่สตูดิโอไปจนถึง 3 bedroom ขนาด 28 ตารางเมตร ถึง 95 ตารางเมตร และมีแบบห้องเพนท์เฮาส์ขนาด 130 ตารางเมตร แบบห้องของที่นี่จะขายในรูปแบบของ fully fitted ตัวโครงการมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลาง 7 ชั้นด้วยกัน และลูกบ้านทุกยูนิตยังได้ Club Privilege นะคะที่สามารถใช้สิทธิพิเศษ และส่วนลดในการเข้าพักโรงแรม และสถานที่พักในเครือโรงแรมบันยันทรีได้ทุกที่ทั่วโลกค่ะส่วนที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะอยู่ติดถนนจอมเทียนพัทยา 2 ตั้งอยู่ระหว่างซอยจอมเทียน 1 และซอยจอมเทียน 5 ทั้ง 2 ซอยสามารถเชื่อมตรงออกสู่หน้าหาดจอมเทียนได้เลยค่ะ และตัวโครงการเองเขายังมีการพัฒนาตัวถนนที่สามารถเชื่อมตรงจากตัวโครงการออกสู่หน้าหาดจอมเทียนได้ในระยะทางเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้น ซึ่งทำเลหาดจอมเทียนค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็รู้จักกันดีทั้งในหมู่นักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติทำเลโซนนี้ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอมเทียนไนท์มาร์เก็ตและไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีพัทยาใต้ ใกล้เซ็นทรัลพัทยาเพียงแค่ 10 นาที ใกล้ตลาดน้ำสี่ภาคและโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาอีกด้วย นอกจากนั้นยังเป็นทำเลที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทและมอเตอร์เวย์ทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองกรุงเทพเนี่ยทำได้สะดวกมากๆ และเข้าสู่ตัวเมืองพัทยาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ และยังเป็นทำเลที่ใกล้พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC อีกด้วยสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ 3.9 ล้านบาท บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ โครงการ Skypark Lucean Jomtien Pattaya เป็นโครงการที่ดูแลและพัฒนาจัดการภายใต้บริษัท Lunique Real Estate จำกัดค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นโครงการ Branded Residence Condominium ในเครือของ Banyan Group ซึ่งเป็นเชนโรงแรมระดับโลก การออกแบบภายนอกของตัวอาคารที่นี่จะใช้สไตล์ที่เรียกว่า timeless yet modern การออกแบบจะได้รับแรงบันดาลใจจากบรรยากาศที่เงียบสงบของชายทะเล และที่นี่จะถูกออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกชั้นนำนั่นคือบริษัท Tandem Architects นั่นเองนะคะ โดยเน้นการออกแบบในเรื่องของ sustainability ให้กับตัวอาคารนั่นเองค่ะ โดยในปัจจุบันที่นี่ EIA ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ และเขายังมาพร้อมกับรางวัลการันตีหลายสาขาเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลจาก Dot Property Thailand Awards ปี 2024 ในสาขา Best Condominium of the Eastern Seaboard และรางวัล Best Developer on the Eastern Seaboard รวมไปถึงรางวัลจาก IPEC Asia Pacific International Property and Hotel Awards ปี 2024 ในสาขา Best Mixed Use Development in Thailand และ Best Residential High-Rise Architecture in Thailand สำหรับรายละเอียดของตัวโครงการนี้นะคะเขาจะถูกแบ่งออกเป็น 2 เฟสใหญ่ๆค่ะ เฟสแรกคือตัว Tower A ซึ่งมีความสูง 60 ชั้น เป็นอาคารที่มีความสูงที่สุดในหาดจอมเทียนณปัจจุบันนะคะ ส่วนตัว Tower B จะมีความสูงอยู่ที่ 31 ชั้น จำนวนยูนิตพักอาศัยในเฟสแรกอยู่ที่ 896 ยูนิต ส่วนเฟสที่ 2 จะเป็นตัว Tower C นะคะ มีความสูง 60 ชั้น และมีจำนวนยูนิตพักอาศัยอยู่ที่ 588 ยูนิต และตัวอาคารด้านหน้าจะเป็นส่วนของ Community Mall ค่ะ เป็นจุดที่บินอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมที่สำนักงานขายมีห้องตัวอย่าง มาเห็นตัวโมเดลของจริง ก็สามารถเข้ามาที่โซนนี้ได้เลยค่ะสำหรับฟังก์ชันของตัวอาคารตัว Tower A และ Tower B นะคะเขาจะมีส่วนที่แตกต่างกันสำหรับตัว Tower A จะเป็นส่วนของอาคาร Resident ซึ่งจุดเด่นของเขาคือจะได้ Front Sea View นะคะคือจะได้วิวทางฝั่งของหาดจอมเทียน และทุกยูนิตสามารถเห็นวิวของชายทะเลได้ด้วยค่ะ ส่วนตัว Tower B จะเป็น Side Sea View นะคะคือจะได้วิวในส่วนของหาดจอมเทียน และวิวในเมืองพัทยาบางส่วน จุดเด่นของตัว Tower B เนี่ยคือจะเหมาะกับนักลงทุนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัว Tower B นะคะเขาจะมีทีมงานของบัญญัติ Living เข้ามาดูแลทั้งในส่วนของการปล่อยเช่า ซึ่งจะมีการการันตียิวที่ 6%ต่อปี เป็นเวลา 2 ปีด้วยกัน รวมไปถึงมีการ free stay นะคะนักลงทุนสามารถเข้ามาพักอาศัยได้ 14 วันต่อปี และนอกจากนั้นลูกบ้านที่นี่ทุกยูนิตจะได้รับ Sanctuary Card เป็น Club Privilege จากบันยันทรีนะคะที่สามารถใช้ในเครือโรงแรมได้ 82 แห่งทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการพักโรงแรมนะคะอยู่ที่ 30%ส่วนลดการใช้งานสปาต่างๆ 20%และมีรถรับส่งถึง airport อีกด้วยค่ะ สำหรับรายละเอียดของตัวโปรเจกต์เฟส1นะคะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือตัว Tower A และ Tower B นั่นเองค่ะ ทางเข้าหลักของตัวอาคารนะคะจะอยู่ติดกับถนนจอมเทียนพัทยา เข้ามาจะเจอกับบรรยากาศที่มีความร่มรื่นโดยเขาจะมีการจัดสวนไว้โดยรอบของตัวอาคาร ทางเข้าสำหรับ2 Tower นี่จะใช้ร่วมกันนะคะเป็นจุด drop off เมื่อจอดลงมาแล้วก็จะเจอกับล็อบบี้ซึ่งลูกบ้านของทั้ง2อาคารก็สามารถแยกไปใช้ล็อบบี้ส่วนตัวได้เลยค่ะสำหรับฟังก์ชัน Facility ในส่วนของตัว Tower B ด้านหน้าเนี่ยจะเน้นเป็นลักษณะของ Commercial จะมียูนิตร้านค้าให้ทั้งหมด 3 ยูนิตด้วยกัน ส่วนทางฝั่ง Tower A นะคะจะเน้นเป็นส่วนของ Resident เขาจะมีฟังก์ชันของ Library มาให้ลูกบ้านก็สามารถมานั่งเล่นอ่านหนังสือพักผ่อนกันได้ค่ะ ส่วนที่ชั้น 2 ถึงชั้น 5 นะคะจะเป็นที่จอดรถ ซึ่งจะมีทั้งหมดรวม 32% ไม่รวมจอดซ้อนคันสำหรับลูกบ้านที่ขับรถยนต์ไฟฟ้าที่นี่จะมี EV Charger Provide มาให้ใช้แล้วเรียบร้อยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างของโครงการนี้คือเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ถึง 7 ชั้นด้วยกัน นอกจากที่ชั้น 1 แล้ว พอเราขึ้นมาที่ชั้น 6 จะเจอกับตัวสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่มีความกว้างถึง 37 เมตร เป็นสระที่หันหน้าออกทางฝั่งหาดจอมเทียนนะคะ ซึ่งภายในสระนี้ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Pool Point View Kids Pool รวมไปถึง Sunlight Garden Pool ค่ะ นอกจากนั้นฟังก์ชันที่เป็นโซน Indoor ก็ยังมี Kids Club ให้เด็กๆด้วยค่ะ และฟังก์ชันของส่วนกลางที่ชั้น 29 จะมีโยคะ Greenery ชั้น 30 มี Sky Pool นะคะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่สามารถว่ายออกกำลังกายได้เช่นกัน พร้อมกับมีฟังก์ชันของ Co Library ชั้น 31 มีส่วนของ Sky Lounge ชั้น 48 มีฟังก์ชันของ Sky Gym และห้องซาวน่า ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่หันหน้าออกทางฝั่งหน้าหาดเช่นกันนะคะ รวมไปถึงมี Co-working Space ด้วย และที่ชั้น 49 จะมีส่วนของ Rosy Cloud Bar Infinity Edge Pool ที่มีความยาว 22 เมตร ซึ่งตัวสระก็จะหันหน้าออกทางหน้าหาดอีกเช่นกัน รวมไปถึงมีฟังก์ชันของ Skyline Sunset Garden มาให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวห้องพักจะมีให้เลือกหลากหลายขนาดเลยค่ะ ตั้งแต่ห้องสตูดิโอขนาด 28 ถึง 33 ตารางเมตร สตูดิโอ Plus ขนาด 39 ตารางเมตร ห้อง One Bedroom ขนาด 42 ถึง 48 ตารางเมตร Two Bedrooms ขนาด 88 ถึง 90 ตารางเมตร Three Bedrooms ขนาด 95 ตารางเมตร และแบบห้อง Penthouse ขนาด 130 ตารางเมตร สำหรับห้องตัวอย่างแบบแรกที่พาทุกคนมาดูห้องแบบสตูดิโอขนาดประมาณ 33 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องมาตรฐานที่นี่จะขายเป็นแบบ fully fitted นะคะ คือจะมีในส่วนของห้องครัว ตู้เสื้อผ้า และส่วนของห้องน้ำพร้อมกับเครื่องปรับอากาศมาให้ค่ะสำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะ เข้ามาเราเจอกับพื้นที่ส่วนครัวก่อนเลย ซึ่งครัวเนี่ยเขาจะมีbuilt-in ตัวเคาน์เตอร์มาให้นะคะ ตัว top จะใช้เป็นหินสังเคราะห์ แล้วก็หน้าบานต่างๆ เขาจะให้เป็นแบบ high gloss สวยๆ แบบนี้เลย พื้นที่ด้านล่างมีพื้นที่เก็บของเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะติดตั้งเครื่องซักผ้าฝาหน้าไว้ที่บริเวณครัวได้เลย อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะคะ จะมีตัวเตาไฟฟ้า 2 หัวของ Hafele พร้อมเครื่องดูดควันและซิงค์ล้างจานมีมาให้ครบชุดแบบนี้ ระยะตรงนี้ก็สามารถยืนทำครัวได้สะดวกค่ะ ส่วนพื้นครัวเนี่ยเขาจะปูด้วยกระเบื้องนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถดูแลรักษาได้ง่าย พื้นที่ติดกับส่วนครัวมุมนี้นะคะ ของจริงจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งเขาจะมีการเซตระยะเข้าไปทำให้เราสามารถที่จะ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้า หรือว่าตู้โชว์ของแบบในห้องตัวอย่างก็ได้ และด้านข้างเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ จะอยู่ติดกับครัวเลยค่ะ ภายในจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย ของจริงก็จะมีการตกแต่งสวยๆมาให้เลยค่ะ โดยสุขภัณฑ์หลักๆจะใช้เป็นของคอตโต้นะคะ ซึ่งเขาจะมีติดตั้งมาให้ทั้งตัวอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush แล้วก็มีโซนของพื้นที่อาบน้ำซึ่งเขาจะมีการกั้นตัว shower screen มาให้เรียบร้อยแล้ว ฝักบัวจะติดตั้งมาให้ทั้งแบบ hand shower และ rain shower ค่ะ เชื่อมต่อจากพื้นที่ครัวเข้ามานะคะ มาสู่โซนที่เป็นพื้นที่พักผ่อนค่ะสำหรับความสูงฝ้ามาตรฐานจะอยู่ที่ 2.7 เมตร ส่วนพื้นมาตรฐานในโซนนี้นะคะ จะปูด้วย SPC ลายไม้ พร้อมติดตั้งแอร์แบบฝังฝ้ายี่ห้อ Samsung หรือเทียบเท่ามาให้ 1 ตัวค่ะ ส่วนที่ได้ในห้องพักผ่อนตรงนี้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in มาให้เป็นมาตรฐาน ขนาดของห้องเราสามารถวางตัวเตียงขนาดประมาณ queen size ได้เลย มีพื้นที่ข้างเตียงเหลือๆเลยค่ะ ส่วนปลายเตียงเราสามารถที่จะติดตั้งเป็นชั้นวางทีวี และชั้นโชว์ของสวยๆ พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งได้ พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมของตัวห้องเนี่ย จุดเด่นของห้องนี้คือเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งตัวบาน fix แล้วก็ตัวบานสไลด์ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวของหาดจอมเทียนได้ในห้องพักของเราเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขามีการทำมาให้ดูเป็นไอเดียนะคะ เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนสไตล์ญี่ปุ่นแบบทาตามิ table นั่นเอง มุมนี้เราก็สามารถวางเบาะต่างๆ ได้นะคะ นั่งจิบชาจิบกาแฟในขณะที่มองวิวของตัวหาดจอมเทียนไปได้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านข้าง เป็นส่วนของระเบียงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งประตูระเบียงจะเห็นว่าเขาใช้เป็นกระจกฝ้าแบบนี้ก็ช่วยบังสายตาได้ และระเบียงเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นระเบียงในร่ม ด้านนอกจะมี grille บังสายตาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์ทั้งภาพรวมของตัวอาคารก็จะดูเรียบร้อยด้วย แล้วก็ช่วยบังสายตาจากคนภายนอกด้วยนะคะ โดยพื้นที่บริเวณนี้เราก็สามารถทำสวนส่วนตัวได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในห้องของเราค่ะ ห้องตัวอย่างแบบที่ 2 ที่พามาดูห้อง 2 bedroom ค่ะ ขนาดประมาณ 86 ตารางเมตรสำหรับห้อง type นี้นะคะ จะเป็นห้องมุมและมีเพียง 1 ยูนิตเท่านั้นต่อชั้นค่ะสำหรับ layout ของตัวห้องนะคะ พอเราเข้ามาโซนแรกจะเจอกับพื้นที่โซน common area ใหญ่ ๆ เลย ซึ่งเขาจะมีการแบ่งโซน โซนแรกเป็นพื้นที่ส่วนครัวค่ะ ด้านข้างตรงนี้เราสามารถทำเป็นตู้เก็บของได้นะคะ อาจจะทำเป็นตู้รองเท้า หรือเป็นชั้นวางของได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นครัวที่เขามี built-in มาให้แล้ว เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว U ซึ่งตรงนี้สามารถใช้งานได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับการเตรียมอาหาร ส่วนด้านข้างตรงนี้เรายังสามารถใช้เป็น pantry ไว้นั่งทาน breakfast หรือจิบกาแฟยามเช้าได้นะคะ โดยอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาให้สำหรับห้อง type นี้จะมีเตาไฟฟ้าแบบ 4 หัว hob hood นะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านล่างติดตั้งแบบไมโครเวฟ oven มาให้ค่ะ ส่วนพื้นที่ใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าได้ ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีระยะให้เรายืนทำครัวได้สะดวก แล้วก็มีพื้นที่เก็บของเยอะเลยทีเดียวค่ะ ติดกับโซนของห้องครัวนะคะ เชื่อมต่อมาจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนรองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวห้องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนพื้นให้เป็นพื้น SPC จะเหมาะกับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น ขนาดของตัวห้องเนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียงขนาดประมาณเตียงเดี่ยวได้เลย ถ้าใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ ก็สามารถทำห้องนี้ให้เป็นห้องพักผ่อนสำหรับเด็กๆได้ อย่างไอเดียการตกแต่งที่เห็นนะคะ เขาจะมีการวางเป็นเตียง 2 ชั้นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งนี้ก็น่ารักแล้วก็น่าใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในห้องมาตรฐานเนี่ยนะคะ เขาจะมีการติดตั้งตู้เสื้อผ้าแบบ built-in มาให้ พื้นที่จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานเป็นห้องนอนแบบมาตรฐานได้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของตัวห้องนอนรองค่ะคุณผู้ชมออกมาปุ๊บเราจะเจอกับส่วนของห้องน้ำเลย ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยจะเป็นตัวห้องน้ำที่ใช้รองรับทั้งส่วนของห้องนอนรอง และส่วนของบริเวณ Common Area ทั้งหมดนะคะ ด้านในก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับตัวฉากกั้นอาบน้ำแล้วก็ฝักบัวแบบ Hand Shower แล้วก็ Rain Shower เหมือนในโรงแรมเลยค่ะสำหรับพื้นที่ระหว่างตัวห้องน้ำกับตัวห้องนอนรองนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ ซึ่งเขาก็จะออกแบบมาให้เป็นระเบียงในร่มอีกเช่นกัน ขนาดกว้างพอสมควรเลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถจัดสวนแบบส่วนตัวได้ หรือใครจะใช้เป็นพื้นที่เก็บของบริเวณนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน และตัวผนังบริเวณด้านนอกก็จะมีการติดตั้งเป็นกริลบังสายตามาให้แล้วเช่นกันค่ะ เชื่อมต่อมาที่โซน living area ค่ะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่โซนนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ open space ขนาดใหญ่ รวมพื้นที่ของโซนห้องนั่งเล่นและห้องทานอาหารเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้สามารถรองรับการใช้งาน 3-5 คนได้เลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเราก็สามารถจัดแบ่ง space ได้ค่ะคุณผู้ชม โซนด้านหน้าเป็นห้องนั่งเล่น ด้านหลังก็สามารถใช้เป็นห้องทานอาหาร ที่วางโต๊ะขนาดประมาณ 6-8 ที่นั่งได้เลยค่ะ ที่สำคัญคือโซน living ตรงนี้นะคะ เขาจะให้ช่องแสงขนาดใหญ่ เป็นหน้าต่างที่มีความสูงจากพื้นจรดฝ้าเลยทีเดียว ซึ่งมุมของบริเวณโซน living ตรงนี้เราจะสามารถ take view ฝั่งเมืองพัทยาได้แบบเต็มๆตาเลยค่ะ เชื่อมต่อจากโซน Common Area เข้ามานะคะกิ๊บพามาดูห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้เป็นห้องที่เขาวาง layout ไว้ให้สามารถมองเห็นวิวชายฝั่งของหาดจอมเทียนได้เลย ตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาให้เป็นช่องแสงที่สูงตั้งแต่พื้นจรดฝ้าทำให้เรามองเห็นวิวของชายหาดได้แบบเต็มๆตาเลยค่ะ ส่วนการจัดวางฟังก์ชันภายในตัวห้อง สามารถที่จะวางเตียงขนาด Queen Size ได้ ปลายเตียงมีพื้นที่ให้เราวางเป็นชั้นวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานได้นะคะ และที่พิเศษของตัวห้องนี่คือเขาจะมีการออกแบบห้องน้ำให้ได้ feel เหมือนเราพักโรงแรมนะคะ คือจะมีแบบ sexy bath มีกระจกใสแบบนี้บางส่วนมาให้ของตัวผนัง ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างโซนพักผ่อนกับส่วนของห้องน้ำได้ โดยพื้นที่บริเวณหน้าห้องน้ำก็มีการทำมาให้เป็น walk-in closet นะคะ คือเป็นสัดส่วนเลย built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ส่วนในห้องน้ำฟังก์ชันของเขานะคะ ก็จะพิเศษกว่าห้องอื่นๆ ได้อ่างล้างมือแบบ His and Her และพื้นที่โซนด้านในที่เป็นส่วน shower เนี่ยก็จะมีตัวฉากกั้นมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมติดตั้งฝักบัวทั้ง rain shower แล้วก็ hand shower และที่พิเศษก็คือเขาจะมีการติดตั้งตัว bathtub มาให้นะคะ ตรงนี้เจ้าของคอตโต้เช่นกัน เป็นพื้นที่ที่เราสามารถมานอนแช่น้ำพักผ่อนสบายๆได้เลยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่พิเศษของห้องนี้นะคะคือตัว Double Balcony ค่ะ ซึ่งตัวช่องแสงเนี่ยก็จะให้ความสูงแต่พื้นจรดฝ้าเช่นกัน และจะเป็นฝั่งที่เราสามารถเห็นวิวของ Front Sea View ได้นะคะแบบเต็มๆตาเลย โดยในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาทำมาให้ดูด้วยการกั้นเป็นห้อง Master Bedroom ส่วนหนึ่ง และส่วนนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนรับรองแขกนะคะ แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดใครอยากจะได้ห้อง Master Bedroom แบบขนาดใหญ่ ก็สามารถเอาตัวผนังตรงนี้ออกได้เช่นกันค่ะ สำหรับตัวโครงการ Skypark Lucean Jomtien Pattaya เป็นโครงการที่เหมาะทั้งคนที่กำลังมองหาซื้อบ้านพักตากอากาศ และนักลงทุนที่มองหาคอนโดไว้ซื้อสำหรับปล่อยเช่าในโซนของเมืองพักผ่อนอย่างเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการนี้เรียกว่าเป็นทำเลที่ prime ระดับต้นๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่จะเลือกมาพักผ่อนในโซนนี้ รวมไปถึงตัวโครงการเนี่ยยังมีระยะจากหน้าหาดเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้น กับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ จึงทำให้ทำเลของโครงการเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเมืองพัทยาค่ะ เขาจะมีโครงการคอนโดให้เราเลือกพอสมควร แต่จุดเด่นของโครงการนี้คือเป็น Branded Residence Condominium ที่ร่วมมือกับบันยันกรุ๊ปนะคะ ซึ่งเป็นเชนโรงแรมระดับโลกแห่งแรกของพัทยา นอกจากจะได้มูลค่าของโครงการที่มากกว่าแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะมั่นใจในงานบริหารระดับโรงแรมได้อีกด้วย รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อก็คือด้วยความที่เป็นแบรนด์บันยันกรุ๊ปเนี่ยนะคะ จึงสามารถการันตีในเรื่องของงาน service และการบริการรวมถึงคุณภาพในการอยู่อาศัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเลือกมาพักที่โครงการนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง และก็ข้อได้เปรียบสำหรับนักลงทุนค่ะ นอกจากนั้นตัวอาคารยังถูกออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกชั้นนำอย่าง Tandem Architects นะคะ ซึ่งเขาจะเน้นในเรื่องการออกแบบอาคารให้มีความ sustainability ทำให้ตัวอาคารมีความยั่งยืนในระยะยาว รวมไปถึงมีการใส่ฟังก์ชันของ Facility มาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการอยู่อาศัย หรือในด้านของการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับราคาเริ่มต้นแบบห้องสตูดิโอเริ่มต้นอยู่ที่ 3.9 ล้านบาท และแบบห้อง 2 bedroom ราคาเริ่มต้น 12.6 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 70 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน และกองทุนอยู่ที่ 700 บาทต่อตารางเมตรค่ะ และสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชอบการตกแต่งของห้องตัวอย่างที่พาชมในวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี 2567 ทางโครงการเขามีโปรโมชั่น แถมเฟอร์นิเจอร์ฟรีนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบชุดด้วย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะ walk in เข้ามาชมบรรยากาศห้องตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือโทรเข้าไปสอบถามได้ก่อนเลยค่ะ ที่เบอร์ 033 674 868 หรือเบอร์ 098 861 2727 และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Skypark Lucean Jomtien Pattaya ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe CONDONAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO.com และ Facebook Fanpage CONDONAYOO.fc กับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search ในแอปพลิเคชัน TikTok ได้แล้ว search คอนโดน่าอยู่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คลิปและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ